League of Super Pets นะครับ ชื่อเดิมของเขาก็คือ Legions of Super Pets ที่ไม่ได้ดูเท่อย่าง Justice League หรือว่าเก๋าเกมอย่าง Justice Society of America ที่เพื่อนๆจะได้ดูในหนังเรื่อง Black Adam นะ แต่นี่คือขบวนการสัตว์ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คือนับจากปีนี้เนี่ยย้อนกลับไป หกสิบ ปีด้วยกันขบวนการนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว พวกเขารวมตัวกันครั้งแรกนะครับในเล่ม Adventures Comic เล่มที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นั่นแหละซึ่งในเล่ม Adventures Comic นะครับมันจะเป็นเล่มของการผจญภัย Superboy ครับก็คือ Superman ในร่างของวัยรุ่น high school ที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็น Superman เต็มตัว แต่ว่าเป็น Superboy อยู่นะครับโดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย Legions of Super Pets จะมีสมาชิกอันได้แก่ครับ Krypto นะครับหมาของ Superman สตริกกี้แมวจอมพลังของซูเปอร์เกิร์ลเบปโพลิงจอมพลัง และก็โคเมตม้าทรงพลังครับ ในตอนแรกเหล่าสัตว์สัตว์ทั้งหลายเปิดตัวในเล่มอื่นของ Superman โดยที่ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีมงานของ ดี ซี ก็เห็นว่าน่าจะจับเอาพวกสัตว์เนี่ยมาลองรวมอยู่ด้วยกันนะ พวกเขาจึงลองเชิงฮะ โดยการนำเอา Krypto และก็สตริกกี้เนี่ยมาอยู่ในเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหนึ่งในเล่ม Action Comics ซึ่งผลตอบรับนะครับผู้อ่านก็ต่างสนใจแล้วก็ชื่นชอบอยากจะให้พวกสัตว์เนี่ยมารวมตัวกันอีกพอในเล่ม Adventures Comic เล่มที่ สองร้อยเก้าสิบสาม พวกเขาจึงเขียนเนื้อเรื่องว่ามีภัยจากต่างดาวนะครับที่กำลังจะบุกมาที่โลก นั่นก็คือตัวร้ายที่ชื่อว่า Brain Gove ซึ่งมีอานุภาพทรงพลังมาก Superboy จึงรวมทีมกับกลุ่ม Legions of Superhero ซึ่งเป็นฮีโร่ในอนาคตในศตวรรษที่ สามสิบ มารวมพลังกัน รวมถึงเจ้าสัตว์ทั้งหลายทั้ง สี่ ตัวเนี่ยมารวมตัวกันจนสามารถปราบ Brain Gove ได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันมาจากฝั่ง Superman ทั้งหมดเลย จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เพราะว่าทาง ดี ซี เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า Crisis on Infinite Earth คือเขาจัดระเบียบของจักรวาลทั้งหมดครับ เพราะในตอนเริ่มต้นของ DC Comics จะมีจักรวาลคู่ขนานเป็นร้อยเป็นพัน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อ่านสับสนว่าเฮ้ยตัวละครนี้อยู่โลกนั้นตัวละครนั้นอยู่โลกนี้ พวกเขาจึงจับโลกคู่ขนานทั้งหมดเนี่ยมากำเนิดใหม่ในโลกใหม่ที่เรียกว่า New Earth ทำให้ต้นกำเนิดในยุคแรกเนี่ยโดนล้างออกไปครับ ในตอนต้นกำเนิดพวกนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ตัวละครที่เป็นดาวเด่นของกลุ่ม Legions of Super Pets ก็มี Krypto ครับหมาของ Superman ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวละครรับเชิญให้กับทาง Superman ในหลายๆเล่ม ทำให้ Krypto เนี่ยมีสื่อแตกแขนงออกไปหลายอย่างมากนะครับ ปรากฏตัวออกไปทั้งในทีวีซีรีส์บ้าง ในแอนิเมชันบ้างนะครับ รวมถึงวิดีโอเกมด้วย Krypto นี่เหมือนจะเป็นพระเอกในกลุ่มสัตว์ของ DC Comics เลยนะครับ ซึ่งนั่นเองก็เป็นเหตุผลที่ว่า Krypto กลายเป็นพระเอกดาวเด่นในเรื่อง DC League of Super Pets นั่นเอง ที่มาของสุนัขคริปโตนี่ก็คล้ายๆกับ Superman หรือคาวเอลเลยนะครับ เขาเนี่ยเป็นสุนัขเลี้ยงของครอบครัวเอล เมื่อตอนที่ดาวคริปตอนกำลังระเบิด มันก็ถูกจอเอลครับ พ่อของ Superman เนี่ยส่งออกจากดาวตามหลังคาวเอล เพราะความตั้งใจของเขาอยากจะให้คริปโตอยู่เป็นเพื่อนกับเด็กน้อยคาวเอลเมื่อถึงโลก แต่กระสวยอวกาศของเขาเปลี่ยนทิศทางทำให้เดินทางมาถึงโลกช้า เมื่อมาถึงก็พบว่าคาวเอลกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์บอยไปแล้ว พลังของเขาก็เรียกว่าใกล้เคียงกับซูเปอร์บอยก็คือสามารถเหาะเหินเดินอากาศ ยิงแสงออกจากตา มีดวงตาเอ็กซเรย์ สามารถพ่นลมหายใจแห่งความเยือกแข็ง และมีพละกำลังเหนือมนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่คริปโตจะพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของคลาร์กเคนต์หรือไม่ก็ที่ไร่ที่สมอลวิล และบางทีก็จะอยู่ที่ป้อมปราการแห่งความสันโดษ ฐานทัพของ Superman ที่ขั้วโลก และเขาก็จะมักปรากฏตัวคอยช่วยเหลือ Superman และเพื่อนสนิทของแบทแมน ซึ่งบางทีก็ช่วยได้ และบางทีก็เหมือนจะทำให้เรื่องเนี่ยมันยุ่งยากมากกว่าเดิมครับ ก่อนที่คริปโตจะเป็นพระเอกใน DC League of Super Pets นะครับ เขาก็เคยมีแอนิเมชันฉายเดี่ยวของเขามาแล้วด้วยนะ เพราะในปี เก้าสิบ นะฮะ ความน่ารักของคริปโตเนี่ยก็ได้จุดประกายทีมงาน ดี ซี ให้อยากทำแอนิเมชันของเจ้าหมาตัวนี้ขึ้นมา และยิ่งในช่วงปีนั้นเนี่ยแอนิเมชันของ ดี ซี ก็กำลังรุ่งเรืองสุดๆ ทั้งเรื่อง Batman The Animated Series และ Superman The Animated Series ที่พวกเขาสามารถขยายจักรวาลออกมาเป็น Justice League Unlimited พวกเขาจึงอยากจะลองขยายโลกแอนิเมชันด้วยฮีโร่พวกสัตว์ลงในซีรีส์ที่ชื่อว่า Krypto the Super Dog แต่ครั้งนี้นะครับ พวกเขาอยากจะเข้าถึงเด็กๆมากขึ้นจากโทนแอนิเมชันที่พวกเขาทำจะเป็นแนวที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ พวกเขาก็จะลดโทนนั้นลงและก็เลือกลายเส้นนะฮะที่น่าจะเข้าถึงเด็กได้ นั่นก็คือการไปดึงลายเส้นแบบฮันนาบาเบร่า ที่เคยทำแอนิเมชันอย่าง Flintstone The Jetsons มาทำเป็นลายเส้นแอนิเมชันของ Krypto The Super Dog ถึงแม้โชว์นี้จะมีคริปโตเป็นตัวหลักนะครับ แต่ตัวละครรองที่มาสร้างสีสันในเรื่องเนี่ยก็ทำให้เรื่องราวของแอนิเมชัน ห้าสิบ ตอนนี้ คล้ายๆกับเป็น Super Pet แบบ size mini ครับ เพราะว่ามันจะมีทั้ง Streaky the Cat แมวจอมพลัง ที่คอยมาป่วนเรื่องราวต่างๆ และก็จะมี Ace the Bat Hound หมาของแบทแมนครับ ที่จะดึงเอาบุคลิกของแบทแมนมาสร้างความสุขุมอึมครึมซีเรียส ตัดโทนสดใสของคริปโตได้อย่างเข้ากันนะฮะ ก็คือทั้ง สาม ตัวละครนี้พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว ก็สร้างสีสันให้กับเรื่องราวแอนิเมชันนี้ได้ดีมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่ออัปเดตคลิปของเราได้ทันทีเมื่อเราอัปโหลดขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ